เริ่มก่อน
อ่ะ Quick Shield เท่าไหร่นะครับตอนนี้
สองหมื่นเล่นสองหมื่นนะ
สองหมื่นแล้วถึงแม้ว่าตอนวันที่เราถ่ายเราจะถ่ายก่อนที่แม่งจะอัปเดตกฎก็เถอะแต่กูเลยข้ามกฎไปแล้ว
ยังไม่ถึง แต่แต่แต่จะเล่นแล้ว
อ่าฮะ
ไม่ใช่อะไรหรอกเดี๋ยวกว่าจะได้ลงกฎก็คงบังคับใช้อยู่ดีอะ เล่นสองหมื่นไปเลย
อาคาโจ
แต่พอดีแบบใบสองหมื่นยังยังไม่ออก
อ่านี่นะหยิบแล้ว
โอเค
ก็ใช้ใบห้าพันไปก่อนแต่เป็นที่รู้กัน
เข้า
เข้าเลย
ไว้เข้าผ่านละ
ดอพลัง เทิร์นจั่ว
เมกาอะไรวะเฉินแมชชีนิ่งเหรอ
กันนิ่งเหมือนเดิมกันนิ่งกันนิ่งคนเรื่อง
ไหนโชว์ฝีมือคนเล่นทาจิคาเสะเป็นให้กูดูหน่อยดิ
มันก็มีแค่นี้แหละ เก้าพัน
อีลูกเบาๆนี่ไม่ค่อยอยากจะให้
เก้าพัน
อ๋อถ้าใบละห้าพันก็คว้างแล้วใช่ไหม
เอาไปเลยมิด
ขอข้างจั่ว ตี สองเก้า
เก้ากัด
ผ่านเทิร์น
กัดทำไมอ่ะ
แรงชิบหาย อ๋อยังไงก็มั่นใจไม่โดนตีตายใช่ไหมก็เลยลงไปก่อน
ลงทุนปั๊มตีมาสองเก้า
อื
อ๋อมันจะได้ยืนสองเก้าตีไม่เข้าใช่ไหม
ม อื มจาปู
โอเค
โอเค
เดี๋ยวจำไปเล่นมั่ง
งั้นงั้นงั้นก็นอนไปเลย นอนยาวๆไป
อ๋อ
มันมีสามเกตแล้วมันไม่โดนเทคอะไรวะจำไม่ได้
ไม่โดนไม่โดนเลือก
ได้รีสิตได้รีสิต
ไม่โดนเลือกเป็นเป้าอ่ะ
แต่ไอ้นั่นบอกถ้ามันนอน
นอนอยู่ก็ไม่ต้องลุกนะ
อ๋อ
นอนแล้วนอนแล้วไม่กลับมา
อ๋อมันเลือกทั้งคอลัมน์ มันเลือกทั้งคอลัมน์ไม่ได้เลือกเป็นเป้าใช่ไหม
โม top deck ให้หน่อยสิ
ใช่
โม top deck ให้หน่อย
โม่ เก็บสอง
อืมชาร์จหนึ่งบวกหกพัน
ใส่ใบนั้นด้วยเหรอวะ
ต้องใส่สักแปดใบถ้าเป็นไปได้
สิบห้าสิบห้าสิบสี่ยี่สิบเก้า
อุ้ย
เย็ดแม่ตีเข้าด้วย
มิด
มิดอย่างไวเออตีไม่เข้าผ่านละไม่ต้องลุกนะ ไม่ลุกไม่ลุกนอนไป
เดินจั่ว
นอนแล้วนอนอยู่นอนต่อ
นอนไปก่อนนอน นอนไปก่อนนอนไปก่อนอย่าเพิ่งลุก
เออเดี๋ยวลุกเอง
เออต้องไปกดเทคมาไปกดเทคมา
จั่ว
ฆ่ามันก่อนด้วย หาศพไอ้นี่ไปก่อนถึงจะลุก
เทคนี่มาครับบูด้าไม่เหรอ
ฮะ
ยิงได้
ไม่ได้ งัดไม่ขึ้น
อ๋อ งั้นก็
ห้ามสแตนเลย
งัดไม่ได้แต่ยิงได้นะเว้ย
ยิงทิ้งต้องบังคับยิงทิ้ง
ยิง
โดน
เออหายไปหนึ่งเวฟฟรี
หายเว็บแรกไปถึงเว็บ
หายเวฟหนึ่งฟรีฟรี ไม่กลัวแล้วอันนี้
ปั๊มแล้วปั๊มอยู่ปั๊มต่อ
แล้วก็ปั๊มอีกด้วย
ไอ้เฮียสโลแกนหานี่แม่งเอาไปล้อได้อีกนานเลยวะ แม่งเป็นสโลแกนที่สิ้นคิดมาก
เก้าพันเลย
ไอ้ลูกเบาๆไม่ค่อยอยากจะได้จริงๆแต่ก็เอาไปเถอะ
ไม่ให้ก็อย่าให้งอที่ไหน
สามสี่
เชี่ย
แรงเกินไป พลังแวน
เจอเข้า เอ้ยหมื่นเจ็ดเจอเข้า
เจอเข้าอยู่ดี
จะเข้าอยู่ดีก็เจอเข้าอ่ะ
เจอเข้าเหรอ
เออ
อืมเอาดิ ไอ้กลัวที่ไหนอะ
แตก
พาวแวน
กูว่าเลวไอ้เสร็จ อ๋อเออเดี๋ยวจำไว้เดี๋ยวจำไว้เอาไปเล่นมั่งดีกว่า
ตี เป็นสามสามเก้ายี่สามเก้าสี่สี่
สิบเก้า ไม่ก็ไม่ตกจริงๆนะ
แตก
ตี
ยังยังอยู่ที่เท่าไหร่เท่าไหร่
เป็นสามเก้า
เอ้ย พี จี เลยดีกว่า
เออเออ
ผ่านเทิร์น
แป๊บเดียวกันหลังชนฝาแล้ว
โมสิ โมสิ โมให้หน่อย
เชือกเก็บต่อ
เอ่อบวกห้าพันบวกได้เฉยๆไม่มีอะไร ลง
<laughs> นอนแล้วนอนอยู่นอนต่อ
นอนต่อไปนะ ไม่ต้องลุก ลงสองตัวนี้ดีกว่า โปรเทค นอนแล้วนอนอยู่นอนต่อไป
แล้วมันเอาอะไรมางัดวะ
ไม่งัดอยู่แล้วปล่อยไปเลย
เทคแวน
อ๋อ
ปล่อยยืนปล่อยนอนอย่างนี้ไปเลย
ไม่ลืมบอกมันไม่ได้ร้านไม่ได้อยู่ชั้นสี่
เหมือน เหมือนเข้าคายเข้าคาว่าแมชชีนิ่งมันมีตัวงัดอะนึกไม่ออก
แต่อย่างนั้นเลยดีแล้วที่มันนอน
ยืนยืนเท่าไหร่กันมั่งไอ้นี่ยืนสามสี่ เนาะ
ใช่
โอ้ไอเชียเอาคังเอโรยิงก็ไม่โดนนี่หว่า
ค้างก่อน
เท่าไหร่
สิบสอง
น่ารักจัง
ห้าพัน เท่าไหร่
เอ่อสิบเจ็ดแปดยี่ห้าตีกันสามสี่
ยี่ห้าสามสี่ได้หนึ่ง
แต่มีสามได
แต่สามได้
มิด
ห้าสิบสี่ อันนี้สิบเจ็ดยี่ห้าอันนี้ห้าสิบสี่ต้องสามได้
อ่ะสามได้
สามได้เข้า
ขอสามลูก
กลัวไม่ออก
ไม่ออกแต่ได้แรกละ
อ่าใช่ตามนั้น
หลอกไปงั้นเลย เอาไปไป ผ่าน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 ไม่ต้องลุกนะ นอนต่อไปนะตัว
นอนอยู่นอนต่อ
ไปหาไปหาวิธีงัดอีก
ไม่มี
งัดไม่ขึ้นแล้วไม่มีบาส
เออว่ะ
งัดไม่ขึ้นแล้ว งัดไม่ขึ้นแล้วจ้า
ไอเชี่ยเสียหลัก
นอนต่อไปนะ
ยิงหลัง
ยิงไปเถอะ
อย่าอยู่เลย
ไม่ลุกอยู่แล้ว
สวัสดหนึ่ง
อือฮึ
หายไปเว็บหนึ่งฟรีๆไม่กลัวแล้ว
มันไม่มีบาร์ด้วยนั่นแหละเลยสะดวกหน่อย
อันนี้บวกไปหมื่นห้าบวกไปสองหมื่น
เออ
สองหมื่นสองหมื่นสามหมื่นห้า
อืมเอาเถอะ
ไอ้เชี่ยลืมเอาโอลาเคิลมานี่หว่ากูว่าจะเอาโอลาเคิลสายห้ามาเล่น
หมื่นสอง
สองไว้ ไม่มีแต่ได้แรกแล้วอย่า
เออ
ตี
แรงขนาดไหนเชียว
ก็มีเท่าไหร่มีหก
ไม่ถามพลังไอ้นี่ก่อนถามพลังนี่ก่อน
อ๋อ ไอเนี้ยเก้าพันแต่ไอเนี้ย
เก้าแปดสิบเจ็ด
สิบเจ็ดบวกอีกสามหมื่นห้า เจ็ดสามหมื่นห้าห้าหมื่นสอง
หกสามเก้าสี่สิบสี่ สี่สิบเจ็ด
ห้าหมื่นสอง
ไม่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 คุยไม่คุยเลย
โปรเทค
อ่าเทิร์น
อ่ะมาอีกทีดิ
เอ้ยยังไม่จนเว้ย
โมมา
เย่
สอง
ห้าพันได อ่ะกดโมกีสามกดโซกีสาม
เก็บศูนย์
ไม่เอาศูนย์แล้ว
ห้ามศูนย์กาด
เอาศูนย์
รู้เลย ว่านะไอ้นี่คงไม่จำเป็นสำหรับแล้ว
โอ้มึงแน่ใจเหรอว่ามึงจะตีทีเราชนะเลยอ่ะ
คิดเลย
เดี๋ยวนะสามสี่สามสี่กับสาม
ห้าแดมเลยนะเว้ย
ไอ้นั่นสามสี่ไอ้ยี่ห้า
ไอ้เฮียกูว่าให้ตีขาดชัวร์
ตีตัวนี้กดเทคเลย
เท่าไหร่
ไม่เอา normal ไม่เอาศูนย์
ห้ามกาดทุกกรณี
บังคับบังคับบังคับวัดได้
หนึ่งได อ่าหนึ่งได
โง่ไปเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้
เท่าไหร่
ท่าอย่างสวย
สิบสอง
สิบสี่
ตายแล้วดีกว่า ยอมตายดีกว่า
ท่าอย่างสวยแม่งไม่ออกสักลูกซะงั้นโอ
ไม่ได้ออก จะฆ่าทิ้งสักตัวแล้วไหม
้
ไม่ตายสักตัว
อ๋อมีหน้าทำไมนารุมันแก้ได้มันล้างแถวหน้าเลยนี่หว่า
เฮ้ยแต่มันคุยก็ล้างไม่ล้างไม่ออกนะครับถ้าไม่ไม่ใช้ตัวช่วยอะถ้าไม่ใช้โจกับโวเทสอะ
ทำไมอ่ะ
นารู้เลือกไอ้ถ้าเป็นวันควิดมันเลือกเป้าอะ
กูหมายถึงกอลเลต
อืม ซึ่งซึ่งคนเขาคงใส่กอเลตน้อยแล้วพอเล่นวันควิดอะ
อ๋ออืมอืมอืม แต่หมายถึงตอนนี้ดิเอาเอาเอาณเวลานี้ที่ของ
ตอนตอนนี้ก็ตอนนี้ตอนนี้ทาจิก็กลัวดิทาจิก็กลัวอยู่
เอาณเวลานี้ที่ของใหม่ยังไม่ออกสิ
ก็ทาจิก็กลัว
เออนั่นแหละกูถึงได้บอกไงว่าเออนารุมันก็ยังแก้ได้เนาะ
ตี
ไปดีกว่า
แตกไอ้สัส
ตะขาบตะขาบแม่งอยู่นี่ ตัวแก้มอยู่นี่